สวัสดีครับผม มื้อนี้ลุงเขียวว่าท่านไปหากินทางใดเด้อพี่น้องเออ มื้อนี้ลุงเขียวก็เลยมาหาใส่เบ็ดใส่ นั่นตามหนองตามนี่เฮานี่แหละครับผม มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดอยู่หนองสาเฮานี่หนองนี่ล่ะนี่ก็ใส่ไปแล้ว นี่ครับผม ใส่ไปแล้วพี่น้อง ก็ใส่ไว้ใส่หยังดอกใส่เงี้ยหวกพี่น้องนี่ เอาหวกมา ก็เลยมาใส่เงี้ยหวกพี่น้องนี่ ใส่หนองสาเฮา นี่ครับผม ก็ใส่อยู่ทางนี้แหละสิหาแนวไปอยู่ไปกินใส่ไว้พี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เลาะมาทางนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ทางป่าเขานี่แหละก็ใส่อยู่น้ำ หนองสาหนองหยังเฮานี่พี่น้อง นี่ครับผม ใส่ไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน หามันได้ปลาไปป่นไปก่อยนะ นี่ครับผมก็ใส่เงี้ยหวกนี่แหละใส่หนองสานี่แหละ ใส่น้ำมันนี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันว่าลุงเขียวสิใส่ นี่แหละครับผม นี่พี่น้อง สิใส่น้ำมันนี่แหละครับผมนี่ นี่ครับ ใส่น้ำมันสาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ไปอยู่ไปกิน เบ็ดก็บ่หลายหลังดอก เก้าหลังสิบหลังพี่น้อง ก็รอไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ ใส่เบ็ดแล้วก็สิไปเบิ่งพุ่นละ ทางพุ่นเป็นพอท้า ตึกแหอีกหนองหนึ่งสิได้ปลาหรือบ่ได้ปลาลุงเขียวสินำไปเบิ่งพอท้าพุ่นละใส่เบ็ดอยู่นี่จัก เก้าหลังสิบหลังสินำไปหาพอท้าพี่น้องพอท้าก็ตึกอีกอยู่หนองหนึ่งทางพูนพี่น้อง พุ่นน่ะ ตึกทางพุ่นว่าสิได้หรือบ่ได้พอท้าตึกอยู่ทางพุ่นละ อีกหนองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอไปเบิ่งน้ำกันว่าสิมานหรือบ่มาน สิได้หรือบ่ได้ก็ รอเบิ่งน้ำกันใส่เบ็ดกับตึกแหพี่น้อง ก็ ใส่เบ็ดแล้วสินำไปหาพ่อท้าแหละพี่น้อง ตามครับผม โอ้ปลายังพ่อท้าน่ะ มีตัวแกเลยพี่น้องเดี๋ยวไปยังไงปล่อย เอาปล่อยเลยครับ ปั๊บปลาเบียปลาเบียพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังงุ่มปลาคอหาไปกินเที่ยง มีแต่ปลาเบียที่ปลา เอาเอาเอา พอท่อพอแล้วพี่น้อง เออได้ไปได้ไปอยู่ไป
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
บักเขือบักเขือขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมันท่านใหญ่ ใหญ่สักคน
อึ๊บบาดนี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องบาดนี่ เอา เอาพอท้าเห็ดแล้วบาดนี่ ตัวใหญ่ปะ พร้อมงามติ กำหัววิดหาง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่เอาขึ้นมาพี่พอท้าขึ้นนะพี่ โอ้โห
บ่ได้จ่อยแหงเด้อ้
โอ ยหลุดมือ นี่หลุดแล้วพี่น้อง พ่องามเลยเนาะพอท้าเนาะต้มสมเนาะ หาไหมหาไหมต้องมีอีก
เออโอ้ย เนี่ยว่าอย่างตายเลยหลุดจ่อย
ลักษณะการพอท้าจับปลาบ่เคยหลุดนะครับมือนี้ตัวนี้บ่ทันถึงขาด พอท้าเลยปล่อยพะนะ
รอไปถึงก่อน
เอาไปเฉียงไปเฉียง
โอ้ยบ่ได้ปกไปเก่ง
เอาเอาเอา เมื่อกันพี่น้องเอาขึ้นมาบังกันหลุดมือป้าดตัวไปเฉียงไอ้พอท้า ขึ้นนะพี่ขึ้นนะพี่ เพี้ยเพี้ยเพี้ย ครับผม นี่ครับผม หลังจากนั้นก็มากอะ บ่ได้ท้ายพี่น้องได้มาปลาคอตัวหนึ่ง แล้วก็ไปเชียงสองตัวพอตัวหนึ่งพอท้ายหลุดมือเนาะพี่น้องเนาะ นี่บัดนี้เขากับพ่อแล้ว ซ้ำนี่ซ้ำสิปนใสเนาะพอฐานเนาะ ไปปนใสแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เมืองตอนพอท้าเอาแหขึ้นก้อนสิมีขึ้นมาตัววะ พอสิมีติดแหขึ้นมาตัววะพี่น้อง พอท้าบ่เอาไปเบิ่งผลสรุปของเฮา นี่พี่น้อง นี่ครับ ปลาเชียงสองตัวปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องได้ขึ้นมานี่ได้นี่ นี่ครับผม เห็นป่ะปลาคอปลาเชียงพี่น้องนะ ครับพ่อปนน้ำใสๆกินอยู่ดอกพี่น้อง นี่ครับผม ทางคุณพอท้าวามีแต่ปลาตองพี่น้อง
โอ้ปล่อย
นี่ครับผม ตายบ่ล่ะพอพอท้า ปลาตองเล็กตัวก่ะ เออโอ้ยพี่น้องนี่ปลาตอง นั่นไง
บ่ได้อยากลาบจังตึกเอา
โอ้ เออตัวตัวปลาตองกับตัวงามเนาะพอฐานเนาะ อ้าซ้ำนี่สามตัวหลาบอิ่มนี่พอฐานนี่
ยิ้มเหรอ
บนตัวหน่อยไปนี่ นี่ครับผม พอท้ากะหากินน้ำปล่อยน้ำเนาะพอฐานเนาะ
บ่ได้อยากลาบก็จังตึกเอาไหม
นี่ไม่ได้อยากลาบเป็นตึกเอาไหมพี่น้อง เอา ล่อไป คนละพี่น้องไปด้วยจิ้มกันเนาะพอฐานเนาะ นี่ครับผม ติดตามไปเรื่อย รอเบิ้งบรรยากาศ ท้องไห้ท้องหน้า คนละป้าเขาพี่น้อง ท่านนี่กับป้าเขา นะครับ อันนี้กับพักเมฆเข้า กำลังสีนั่น นี่มักทั่วมูนี่กำลังสิปลูกกำลังสิขึ้นพี่น้อง กำลังเป็นเชี่ยเป็นยังขึ้นมา นี่ป้าเขาที่ทุ่งหน้าวิธีสารที่ลุงเขียวลุงฝนว่านครับพากันว่านไว้นะพี่น้อง นี่ครับผม สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนไม่รู้อะไรใครมองไม่เห็น สวรรค์ โอ้ลุงเขียวลองมาได้พี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ลุงเขียววิถีอีสานในพี่น้องเด้อ ฝากลุงเขียวพาพี่พาน้องหายังเห็ดยังให้พี่น้องเบิ้ง หายังเห็ดยังให้พี่น้องชมกะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงเขียวได้พี่น้องเด้อก็ติดตามตอนเพจด้วยกินกันครับผม ตามครับผม นี่ครับผมหลังจากใช้แล้วก็ ไป เบิ้งพอท้า ตึกแหมาแล้วก็มันเลาะเบิ้งเบ็ดอีกทีหนึ่งครับผม ลุงเขียวกับใส่แล้วแล้วก็ มาเลาะเบิ้งอีกเพราะว่าตอนนั้นก็ไปเบิ้งพอท้าตึก นี่ครับผม หลังก็ใส่มือเศร้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นี่นี่เห็นว่าพี่น้องนี่มาแล้วนี่เห็นว่า เอาละหนึ่งเต็มมาแล้วไปปวคอพี่น้อง นี่ นี่ครับผม นี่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 เห็นว่านี่ มาดองดองดองน้ำมาแล้วหนึ่งแต้มครับผมเศร้าใส่วหลายใส่น้องสาเฮาเนี่ยพี่น้องนี่ นี่ครับ ปลาช่อนมาแล้วหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับผม ยามาอีกก่อนพี่น้อง ต้องเอาใส่คู่ไว้ก่อนพอลุงเขียวยางมากก็คือว่าสีบ่อนนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ก็ใส่ที่ทำการห้องน้องนี้ละ เพราะว่าน้องปลาเลี้ยงกับแม่นพี่น้องปลาปล่อยกับแม่น แต่ว่าเขาออกมาใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะการหาอยู่หากินพอดังไปตึกไปต้องไปยังหลาย นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ หลังนี่เงี้ยยัง อู้อู้พี่น้องมึบมึบอีกแล้วพี่น้อง เพี้ยเพี้ย มีพี่น้องเพี้ย เอาละพี่น้อง นี่ เบื้องหลังนี่เบื้องพี่น้องเอาเอา เอาวันสิตัวใหญ่ติพี่น้องหลังเบ็ดปีกเลยเบื้องรุ่นเหมือนกันนะ เบื้องพี่น้องเบื้อง นี่ครับผม ได้มาสองแต้มแล้วพี่น้องได้มาสองแต้มแล้ว นี่พี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเอาไว้นี่ก่อน มันเต้นเนาะพูดนะ เอา ลุงเขียวก็สิเลาะทางนี้ก่อนพี่น้อง เลาะไม้ใหญ่เลาะไม้ใหญ่ หลังนี้เป็นยังไงพี่น้อง เงียยังบ่ โอ้ยนี่เงียหมด เงียหมดพี่น้องหลังนี้เงียหมด โอ้มื้อเช้าลุงเขียวใส่น้ำบ่ขึ้นปานนี้พี่น้องน้ำบ่ไหลปานนี้ นี่ครับผม มาอีกแล้วพี่น้อง การหาอยู่หากินหากินน้องสาวเลยพี่น้องไม่ได้ไปหาไกลดอก นี่ครับผม มามาพี่น้องมา นี่ลุงเขียวกับผ้ามาใส่เบ็ด ใส่คอน้ำมันนี่แหละพี่น้อง ไม่ได้ใส่ไก่ใส่อยู่น้องสาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาทางนี้เงี้ยยั่งเอาไว้ เพราะว่าอยู่น้องสาเมื่อเช้าก็จะมายามคือเก่า นี่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว เอา เอาละ เอาลักดีมีอีกว่าพี่น้อง นั่นนั่น เมื่อเช้าลุงเขียวก็ตอนไปยามเที่ยวแรกอะเนี่ยพี่น้อง อันนี้ปลายังอีกนี่ โอ้อันนี้ปลาเข็ง เอาละพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่นี่ ได้มาอีกแล้วเป็นสามแต้มแล้วพี่น้อง ใส่เบ็ดเหยื่อหวกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำกันใส่เบ็ดเหยื่อหวก เดี๋ยวมาสามแต้มก็มาหากินไก่ดอกหากินอยู่หนองเฮานี่ละ นี่ครับผม ทางนี้ก็หวกกันยังจงไว้พี่น้อง นี่ครับผม ไปไปผลสรุปน้ำกันบานนี่ ว้าวสิมานคือว่านั่นซ้ำใดกะรอไปอยู่กินน้ำกันพี่น้อง เศร้าก็ได้แต้มหนึ่งใส่อยู่นี่ มากอะเอา กะสำหรับคลิปนี้กะสำเร็จพี่น้อง กะสิเพจอยู่กินกันละกะสำหรับคลิปนี้กะขอ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผมกับฝากติดตามลุงเขียวเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ ให้ลุงเขียวนำ กะสวัสดีครับผมตามกับผมติดตาม